ถ้ามื้อไหนมีแดดก็แดดร้อนคักค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เมื่อกี้น้องอเล็กปลูกผักบ่แล้วดอกเพิ่นก็แล่นไปเล่นนำเพื่อนบ้านนะคะ เออ ทั้งแดดทั้งร้อนผักปลูกมาก็เหี่ยวนะคะพี่น้องต้องกางร่มให้เนาะ คันสิรอเป็นมื้อหลังก็รอบ่ได้เนื่องจากว่าผักเราก็เริ่มโตเริ่มเบียดกันแหน่หยังแหน่ก็ต้องคือแบบหาหม้องปลูกให้แล้วนะคะบ่ปลูกก็บ่แล้วเนาะ อันนี้เป็นหอมที่แม่จ๋าตัดออกจากแปลงเมื่อกี้นะคะ งามคักค่ะได้หลายคักนี่ ตัดออกแล้วก็ยังบ่ทันได้มีเวลาเก็บ ยังบ่ทันได้มีเวลาว่างนะคะ ได้หลายเติบ แม่จ๋าก็เลยเอาใส่ถุงไว้เพื่อบ่ให้เขาเหี่ยวแล้วก็แม่จ๋าก็จัดการ นี่ค่ะหลังจากที่ตัดต้นหอมออกไปแล้วนะคะแม่จ๋าก็เอาดินเอาหยังมาใส่ใหม่เนาะแล้วก็รดน้ำเขานะคะนี่ ประมาณนี้ล่ะแล้วก็ ตรงนี้ก็เคลียร์พื้นที่นะคะนี่ ปลูกคะน้า เป็นคะน้าหอมเนาะนี่ แดดร้อนแฮงคักแล้วก็ต้นเขายังบ่ทันได้ใหญ่ดอกแค่แบบว่าเหมือนเขามีใบเลี้ยงแค่สองใบเองที่จริงต้องรอให้เขาประมาณสักมีสี่ใบอ่ะ อืมเขาจั่งสิแข็งแรงอันนี้ก็ถือว่าน้อยเกินไปแต่ว่าคือเหมือนเบี้ยผักของเราอ่ะมันมีหลายเกินไปเนาะเอาไว้ก็เบียดกันโตโตซ่านะคะแม่จ๋าก็เลยตัดสินใจอ่าแยกออกมาก่อนนะคะ เอามาปลูกลงแถวแถวนี้แหละหม้องไหนเคลียร์พื้นที่แล้วว่างๆก็ปลูกไปค่ะ ตรงนี้ก็ อ่ามันฝรั่งเนาะเขาทยอยเกิดแล้วก็ ที่แม่จ๋าเอามาฝังทิ้งไว้ตรงนี้กำลังเริ่มเกิดเนาะก็ลองเบิ่งก่อนว่าบ่มีหยังเกิดก็เดี๋ยวจะหาหม้องปลูกอีกนะคะหาแนวมาปลูกอีกเนาะ ส่วนอันนี้ก็มะเขือเทศ ยังบ่ทันมีหม้องปลูกดอก <laughs> เดี๋ยวปลูกคะน้าหอมอีกจักหน่อยก่อนค่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาแม่จ๋าก็รื้อคะน้าตรงนี้ทิ้งนะคะ เนื่องจากว่าเอาไว้แม่จ๋าก็บ่มีหม้องปลูกคือเก่า ถ้าเกิดว่าเขาโตให้แค่นี้ก็กินบ่หมดเนาะนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยตัดสินใจรื้อตรงนี้ออกนะคะเพราะว่าแต่ตรงนั้นก็ บ่มีหม้องจะปลูกนะคะเนี่ย เนี่ยเยอะเลย <coughs> เนี่ย แม่จ๋ารื้อออกหมดเลยนะคะนี่ เสียดายอยู่แต่ว่าก็ต้องตัดใจเพราะว่าบ่มีหม้องปลูกค่ะ นี่แหละก็เดี๋ยวเราก็สามารถเอาไปกินได้อ่าเด็ดรากเด็ดหยังออกเอาไปกินได้นะคะเนี่ยแม่จ๋าก็คงจะปลูกแค่นี้แหละเพราะว่าไปขยายแปลงไปปลูกหม้องอื่นก็บ่มีหม้องปลูกคือเก่านะคะเพิ่มภาระละไหนจะผักชีอีกไหนจะคะน้าตรงนั้นอีกเยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องเวลาหว่านเมล็ดบ่คิดนะคะ <laughs> เอองานเข้า ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ แปลงนี้ แปลงนี้เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะพรวนดินนะคะ เนื่องจากว่าดินเขาแข็งเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะผสมดินลงไปให้เขาแน่เนาะเนี่ยเขาจะได้ ฟูๆเนี่ยจักหน่อยดินนะคะ แล้วก็แม่จ๋าจะตัดอันนี้ออกนะคะนี่ ผักแป้นนะคะแม่จ๋าจะตัดออกเนาะเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะ พรวนดินเขาบ่ให้ดินเขาแน่นเกินไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่าเอาดินใหม่นะคะมาผสมใส่เขานำเนาะให้เขาได้แบบว่าฟูๆร่วนแน่จักหน่อยนะ แล้วก็มุมตรงนั้นนะคะซึ่งเขาแออัดเนาะแม่จ๋าก็ พยายามพรวนดินออกแล้วปรากฏว่า มีมอดนะคะมาเกิดเนื่องจากว่าต้นหอมเขาแออัดเนาะเราก็แสงแดดส่องบ่ถึงนะคะเขาก็จะมีมอดขึ้นอยู่ตรงนั้นคุ้มนะคะคุ้มตรงนั้นแม่จ๋าก็เลย เคลียร์ดินพรวนดินออกให้หมดเลยเนาะแล้วก็จะเดี๋ยว จะให้อ่าบริเวณนี้โล่งๆแล้วก็จะเอาดินใหม่ใส่เขาแน่นะคะบำรุงเขาเนาะ เพื่อผักแป้นของเขาจะแตกกอแล้วก็งามให้นะคะปีหน้าเนาะ สรุปคะน้าตรงนี้นะคะ แม่จ๋าลื้อนะคะลื้อออกแล้วก็ พรวนดินใหม่แล้วก็ปรุงดินใหม่นะคะแล้วก็เอาคะน้าลงไปปลูกเนาะ แล้วอ่า เขาก็เหมือนว่าจะเหี่ยวๆแน่เพราะว่าแดดเนาะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นผักซี่นะคะ ผักซี่รอให้ต้นโตกว่านี้เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะรื้อคือกันนะคะรื้อแปลงออกผสมดินปรุงดินให้เข้าใหม่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่ารากเขาจะลอยนะคะ สำหรับมะเขือเทศนะคะนี่ มะเขือเทศสี่ต้นแม่จ๋าก็ปลูกลงแปลงไว้นี่เนาะแล้วก็ อ่าสำหรับคะน้าแม่จ๋าก็เอามาปลูกลงนี่นำเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ ผักแพรวของเฮานะคะแม่จ๋าก็จะเอามาปลูกตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้เลยกระถางวางไว้ตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่างๆตรงนี้ที่ว่าแม่จ๋าปลูกก็คือแบบ เขาบ่เหี่ยวนะคะนี่ แครอทของเฮาบ่เหี่ยวนะคะก็โอเคอยู่ นะคะนี่ ฟื้นโตไวอยู่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคะน้านะคะคะน้าบางส่วนเนาะ โอเคอยู่ค่ะเขาบ่เหี่ยวนะคะ สำหรับผักแป้นเนาะ นี่ที่แม่จ๋าตัดออกไปแล้วก็เอาดินมาอ่า โรยๆให้เขาใหม่เขาแตกยอดขึ้นมาแล้วนะคะ ไวมากๆเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอ่า ที่เฮ็ดแปลงนะคะนี่ เขาจะประมาณนี้เนาะประกอบเฮ็ดเฮ็ดแปลงผักอีหยังประมาณนั้นเนาะ คล้ายๆว่าเป็นรั้วเป็นเป็นกรอบ สำหรับปลูกแปลงผักปลูกไม้ดอกปลูกหยังก็ได้นะคะนี่ เขาก็จะแบบว่าอยู่นี่มีประมาณยี่สิบอันนะคะนี่ เขาจะแบบนี้แล้วก็เขาจะมีล็อกนะคะ มีล็อกให้เฮา นี่ จะต่อกันแบบนี้เนาะนี่ แล้วก็เฮาก็สามารถเอาไปปักไว้ในดินเนาะแม่จ๋าอาจจะเอามาเฮ็ดแปลงตรงนี้นะคะนี่ แม่จ๋าว่าจะเฮ็ดแปลงตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะอาจจะเสียบ เสียบแบบนี้เนาะนี่ก็บ่ทันแน่ใจว่าจะเอาไป เฮ็ดอยู่หม้องไหนบางเทื่ออาจจะไปเฮ็ดตรง ตรงอ่าแปลงไม้ดอกหน้าบ้านก็ได้นะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเนี่ย เนี่ยเขาก็จะมีล็อกของเขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าความสูงของเขาก็คือแบบเขาจะให้อยู่ระดับไหนก็ปรับเอานะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะอัปเดตอ่าดอกไม้ข้างบ้านให้เบิ่งเนาะ เนี่ยพี่น้อง ดอกมาแล้วนะคะ เนี่ย เขามีดอกให้เราเห็นแล้วนะคะ ก็ลุ้นๆนะคะ ว่าดอกเขาจะประมาณไหนเนาะนี่ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าทางนี้ก็ โตซ่านะคะ เนื่องจากว่าเขาได้แดดแป๊บเดียวเนาะแม่จ๋าคิดว่าบ่น่าจะเหมาะนะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเขาบ่ค่อยโดนแดดนะคะ เบิ่งผักโหมเนาะที่ว่าแม่จ๋าย้ายมาจากฝั่งนู้นนะ เออย้ายมาจากตรงนู้นเนื่องจากว่าทากเขากินนะคะเราย้ายมาตรงนี้คือแบบผักโหมของเฮางามไวมากๆค่ะนี่ แล้วก็ใบเขาดีมากๆนะคะบ่มีฮอยแมงมากินเลยนะคะ นี่ต้องหาเมนูเฮ็ดสำหรับผักโหมอะค่ะ มาเบิ่งในกระถางนี่มีหยังแหน่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสิ่งที่แม่จ๋าปลูกนะคะ ก็รอลุ้นว่าเขาจะมีอ่ามีลูกมีหน่วยให้เฮาบ่นะคะสำหรับถั่วเนาะ ต้นเขาก็งามมากๆนะคะสำหรับถั่วลันเตานะคะ ช่วงนี้อากาศบ่ค่อยดีค่ะ เดี๋ยวจะแดดเดี๋ยวจะฝนอย่างประมาณนี้ และก็มื้อนี้น่าจะเป็นมื้อเดียวที่ที่สิมีแดดเนาะหลังจากนั้นก็คือแบบว่าน่าจะเป็นฝนตกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้พอปลูกหยังได้แม่จ๋าก็จะปลูกไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าต้องรอเป็นอาทิตย์นู่นแหละจั่งจะมีแดดให้เราอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็แบบว่า ฟ้าวเฮ็ดก่อนค่ะ เบิ่งเมล็ดพันธุ์อีกหลายอย่างที่แม่จ๋าอยากปลูกนะคะ ก็คือจะเป็น ผักกาดเขียวปี้นะคะ แม่จ๋าอยากปลูกเนาะแต่ว่าก็ต้องรอก่อนเนาะเพราะว่าเบี้ยผักที่เรามีอยู่ก็คือแบบว่า อ่า บ่ทันมีหม้องปลูกปานใดนะคะ นี่ หาหม้องปลูกกันจนหัวหมุน อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะเออก็อยากลองคือกันนะคะ แล้วก็อิหยังล่ะ มีอีกหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างผักโขมเนาะ แม่จ๋าอยากปลูกมากๆนี่ผักโขมนะคะผักโขมไทยนะคะ อยากปลูก อ่า อันเนี้ยถั่วแม่จ๋าเอาไปปลูกลงแปลงแล้ว อืมบ่รอดนะคะ เนื่องจากว่า มีตัวอิหยังดอกมาเขี่ยกินแล้วก็อ่าต้นไหนที่เขางอกออกมาก็คือว่ามีตัวแมงตัวหยังอะมากินเขาหมดแล้วแม่จ๋าบ่ได้ไปคุมเขานะคะนั่นล่ะบ่ได้หาหยังไปคุมเขาก็เลยบ่รอดเนาะ ก็รอดแต่อ่า ข้าวโพดเนาะข้าวโพดบ่มีหยังมากินนะคะ นั่นล่ะแต่ว่าแม่จ๋า รู้สึกว่าข้าวโพดเขาเกิดที่กันเดี๋ยวแม่จ๋าก็ต้องไปแยกออกนะคะ สำหรับข้าวโพดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า นี่มีเมล็ดพันธุ์อีกหลายอย่างที่แม่จ๋าอยากปลูกเนาะ <laughs> แต่ต้องรอก่อนค่ะบ่มีหม้องจะปลูกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ที่แม่จ๋าไปปลูกไว้มื้อนั้น ตัวนกตัวหยังดอกมาเขี่ยกินเม็ดเมิดนะเดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องหว่านใหม่นะคะสำหรับขึ้นช่ายไทยนะคะแม่จ๋ายังมีเมล็ดเหลืออยู่นะคะ อยากหว่านอีกอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเคลียร์ เบี้ยคะน้าเบี้ยหยังออกไปปลูกให้หมดก่อนเนาะจังจะปลูกนะคะ จังจะหว่านเมล็ดใหม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้เม็ดแมงลัก ที่แม่จ๋าหว่านไว้เนาะกับผักเสี้ยนไทยนะคะ ที่แม่จ๋าหว่านไว้เนาะ คือยังบ่ทันมีอันไหนเกิดเลยนะคะแม่จ๋าก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาจะเกิดให้บ่นะคะ ถ้าบ่เกิดก็คืออยากจะหว่านใหม่ แต่คิดว่าอากาศช่วงนี้ยังเย็นอยู่เขาอาจจะเกิดช้านะคะ ก็ลุ้นนะคะลุ้นว่าจะได้ผลบ่สำหรับ แมงลักไทยเฮาในปีนี้นะคะ ก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวโพดค่ะข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ